น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวแม็กได้ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง โอ้ย คึดอยากนะพี่น้อง ใส่กับไก่ทอดพร้อม แล้วก็ปลาหมึกพี่น้อง เพิ่นว่าหมึกทาโกะ เป็นหมึกเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ หมึก น่าจะเป็นหมึกสาย หมึกทาโกะ บ่าวแม็กก็บ่แน่ใจครับผม ต้มมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุกๆแล้วครับผม ข้างในอาจจะน่าจะเต็มคือเก่า มา มาพี่น้อง แซ่บๆ บ่าวแม็กครับผม ฝากหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับผม พุ้นนะ เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งชัดๆเลยครับ หมึกสาย หมึกทาโกะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาบัดนี้มาพี่น้อง ลอง นี่ เป็นจั่งซี้เด้อครับผม เอาไว้ซะก่อน โอ้ ใส่ตำบักถั่วไปแล้วพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วครับผม อื้อหือ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บ ตำใส่อันนี่พี่น้อง บักขามเปียก อื้อหือ เมนูบ้านๆพี่น้อง แซ่บคัก อุ้ย เอาเลยพี่น้อง โอ้ หอมน้ำปลาร้าขนาด ครับ กินยามใดแซ่บยามนั้น ตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตำบักถั่วนี่ต้องให้มันส้มๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันสิแซ่บ เรื่อง บางคนเพิ่นว่า ผักบ่าวแม็กคือบ่กินแนวซั่น คือบ่ยุบแนวเพิ่นว่า <laughs> บ่าวแม็กเอามาประดับจานพี่น้อง <laughs> ลางเทื่อก็บ่ได้กินเบิดเนาะพี่น้อง ก็กินอยู่ครับผม แซ่บ ปลาหมึกก็สุดยอดเลย หม่องหนวดเพิ่นนี่ คักๆ เลยอะ โอ้ย น้ำล้นออกเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวติดมือพี่น้อง แซ่บ โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ไก่ทอดแซ่บแซ่บ หลังเลิกการเลิกงานมาพี่น้อง โอ้ หิวข้าว บ่หยาบเด้อพี่น้อง ค่อยๆ ครับ ไก่ทอดเกาหลีพี่น้อง หมักสมุนไพรพร้อม สุดยอด เข้ากันครับ ข้าวบ้านเฮานี่แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ส้มปลาไหล แซ่บครับ ดุมาก สุดยอด ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ เอ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ตำบักถั่วเนาะ บ่ เอาแบบนัวๆ เลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแม็กเด้อครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินแสนครับผม สวัสดีครับ